สวัสดีครับ วันนี้ขอนำคำภาษาขอมในภาษาไทยนำมาเล่าให้ฟังอีกสองคำ คือคำว่ากระดึงและกระดิ่ง เมื่อเอ่ยถึงสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดเลย คือภูกระดึง ทุกคนคงเคยได้ยินชื่อนี้มาแล้วนะครับ คำว่ากระดึงเป็นภาษาขอมที่ใช้กันมา 4,000 ปี เดิมไม่ได้เรียกว่ากระดึง แต่เรียกว่ากันเดิง ไม่มีรอเรือ เหมือนคำที่ใช้ในสมัยปัจจุบัน อักษรขอมสมัยโบราณ ไม่มีสระอึคงมีแต่สระอิกับสระอี สามารถเรียกได้ทั้งกันเดิง และกันดิ่ง สมัยต่อมาเรียกเป็นกระดึง และกระดิ่ง สำนักงานราชบัณฑิตยสภาให้ความหมายว่าคล้ายกัน ดังนี้ คำว่ากระดิ่งกับกระดึงมีเสียงและความหมายคล้ายกัน กระดิ่งหมายถึงเครื่องทำเสียง ทำด้วยโลหะ มักมีรูปคล้ายระฆัง แต่ขนาดเล็กกว่า มีตุ้มเล็กๆอยู่ข้างใน สำหรับกระทบกับตัวกระดิ่งให้เกิดเสียง ใช้เป็นเครื่องทำสัญญาณ เช่น คนขายไอศกรีม สั่นกระดิ่งเป็นสัญญาณเรียกลูกค้า กระดึงมีสองความหมาย ความหมายแรกหมายถึง กระดิ่งที่ใช้แขวนตามชายคาโบสถ์และวิหาร เมื่อลมพัด ปลายตุ้มจะกระทบตัวกระดึง ทำให้เกิดเสียงไพเราะ ความหมายที่สองหมายถึง เครื่องทำเสียง ทำด้วยโลหะหรือไม้ก็ได้ มีรูปต่างๆกัน มีลูกกระทบแขวนอยู่ภายใน หรือห้อยกระหนาบอยู่ภายนอก มักใช้แขวนคอวัวเป็นต้น ที่เล่าให้ฟังเป็นความหมายที่อธิบายโดยสำนักงานราชบัณฑิตยสภาครับ บ้างให้ความเห็นว่าเป็นระฆังขนาดเล็กทำด้วยโลหะ ข้างในมีลูกตุ้ม ที่ปลายมีใบโพธิ์ห้อยอยู่ เมื่อลมพัดตัวตุ้มจะกระทบกระดึงทำให้เกิดเสียง มักแขวนไว้ตามชายคาโบสถ์และวิหาร เครื่องโลหะหรือเครื่องไม้ลักษณะคล้ายระฆัง มีลูกกระทบแขวนอยู่ข้างใน หรือกระหนาบข้างอยู่ด้านนอก ใช้แขวนคอวัวควาย เพื่อให้รู้ว่าอยู่ที่ใด กะโหลง กะแหลง โปง หมากขิก หรือขิก ก็เรียก กระดึงหรือโปงไม้ในอดีต เกษตรกรไทยใช้สำหรับแขวนคอสัตว์เลี้ยง เช่นวัว ควาย ไว้ เพื่อให้ส่งเสียง ง่ายต่อการติดตามหาวัวควาย เวลานำไปปล่อยเลี้ยงไว้ตามทุ่งนา หรือป่าเขา ซึ่งปัจจุบันไม่ค่อยมีปรากฏให้เห็นแล้ว วันนี้เสนอภาษาขอมในภาษาไทย คือคำว่ากระดึง กระดิ่ง นำมาเล่าให้ฟัง จะนำมาเสนอไปเรื่อยๆ เพราะมีเยอะมาก คนไทยจะได้เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงเสียที วันนี้นำเสนอมาเพียงเท่านี้ รอฟังคำต่อไปอีกมากมาย สวัสดีครับ